สวัสดีครับทุกคนวันนี้ Worldbox ได้อัปเดตเวอร์ชันใหม่เป็นเวอร์ชัน 0.51 นะครับ เพิ่งอัปเดตเมื่อตอนเที่ยงเลยนะ เท่าที่ผมดูก็จะมีสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาแค่ 2 ชนิดนะที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ ก็จะมีสัตว์ใหม่ 2 อย่างนะครับ ตัวแรกนะครับ ก็แมวน้ำนะ ให้เราทำเหมือนตัวอื่นเลยนะครับ ให้เราเสกเสาโมโนลิธขึ้นมาแล้วก็รอให้มันวิวัฒนาการนะครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นยูนิคอร์นนะครับ ไม่ใช่แรคคูนนะ มันอาจจะอยู่ในช่องของแรคคูนแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นยูนิคอร์นนะครับ หน้าตายูนิคอร์นก็ถือว่าเท่เลยทีเดียวนะ เรามาดูระบบใหม่ที่อัปเดตเข้ามากันดีกว่านะ ว่ามีอะไรบ้างนะ เท่าที่หลักๆนะครับ ที่ผมสามารถมองเห็นได้นะ ก็จะมีระบบทหารใหม่ หรือว่ากองทัพ ก็เป็นอะไรที่ดีนะ เพราะว่าเราสามารถกดดูกองทัพได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็สามารถเลือกดูได้แบบนี้เลยนะ แล้วก็มีให้ดูด้วยว่าใครนั้นเก่งในสายไหนของทหารนะครับ เป็นระบบที่ถือว่าดีมากอีกระบบหนึ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ ก็จะมีการปรับปรุงในส่วนของการโชว์สถานะต่างๆ หรือว่าเป็นชื่อของอารยธรรมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะปรับให้มันดูง่ายขึ้นนะ ก็จะมีให้เลือก 2-3 หมวด จะมีเกี่ยวกับพวกอารยธรรม แล้วก็หมู่บ้าน แล้วก็สิ่งมีชีวิตนะครับ ก็เป็นการปรับปรุงที่ถือว่าค่อนข้างดีนะ คนไหนที่มีข้อมูลเกี่ยวกับการอัปเดตที่มากกว่าผมก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้นะ แล้วก็ใครที่ไปเจอเทคนิคดีๆก็คอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกันนะครับ